สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ยังคงอยู่กับ10อันดับเหมือนเดิม พูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมาเท้าความอะไรให้เสียเวลาละนี่ไปเลยจัดไป10อันดับฉากน่าประทับใจในเรื่อง Kuroko no Basket นั่นเองไอฉากประทับใจที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีแค่เกี่ยวกับพวกแบบช็อตเวลาที่ทีมยิงแล้วชนะได้หรือว่า หยุดยั้งการเล่นเกมบุกของฝั่งตรงข้ามได้นะแต่จะเอามาทุก moment เลยที่เกิดขึ้นภายในการแข่งขันหยิบยกมาพูดถึง10อันดับ moment ก็แล้วกันว่ามีฉากไหนอะไรที่น่าประทับใจกันบ้างในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงมีฉากไหนไปดูเลยดีกว่า
เนื้อหาที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้อาจมีคำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะประการใดก็ตาม โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังขอบคุณครับ
อันดับ10ครับก็ฉากนี้นะที่ผมยกมาเนี่ยก็จะเป็นตอนที่เซรินเจอกับชูโตคุรอบแรกนะครับในช่วงท้ายของเกมแล้วหลังจากที่ทีมเซรินเนี่ยตามอยู่ประมาณ2แต้ม แล้วทีนี้ทีมเซรินมีโอกาสได้ส่งเข้าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบอลแฉลบออกตัวของชูโตคุออกไปยังไงทีนี้เซรินก็คิดแล้วถ้าหากว่าต้องไปต่อเวลาไม่สามารถเอาชนะชูโตคุได้อย่างแน่นอนก็เลยเล่น play เสี่ยงแม่งเลยด้วยการที่ฮิวงะวิ่งออกไปรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมคากามิมาสกรีนตัวประกบที่ตามฮิวงะมาหลังจากนั้นฮิวงะไปรับบอลตรงบริเวณโลโก้หรือว่าครึ่งสนามเขาก็ทำการเสี่ยงเลยนั่นคือการยิง3แต้มไกลจากตรงนั้นแม่งนี่แหละยิงมาปุ๊บฟูดฟูบเรียบร้อยลูกลงห่วงไปสุดท้ายทีมเซรินกลับขึ้นมานำได้1แต้มตอนนี้แหละพลิกเกมของทีมเซรินเรียบร้อยแต่ว่าเวลายังไม่หมดมันเหลืออยู่ประมาณสัก4วิ3วิด้วยความที่ทาคาโอะเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะพวกนายยังไม่ชนะล็อกฟุ๊บมิโดริมะรับบอลมามีคากามิปิดอยู่ตรงหน้าเพราะว่าอยู่ใกล้สุดแล้วหลังจากนั้นมิโดริมะไม่ทำการชูตหรือว่าไม่ทำการหลอกล่อแต่อย่างใดเขาทำการโม้ก่อน <laughs> ดูเลยเนี่ยมาอยู่ในภวังค์เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ นายรู้หรือเปล่าว่าการที่ฉันยึดมั่นกับการยิง3แต้มขนาดนั้นน่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการยิงไกลเท่านั้นหรอกนะแต่ว่าการที่ยิงลงพร้อมกับเสียงนกหวีดเนี่ยมันจะทำให้ตัวของฉันน่ะได้รับเกียรติยศยังไงล่ะเพราะว่าฉันน่ะจะยิงให้ลงพร้อมกับเสียงนกหวีดมันคือความเป็นไปได้ที่มนุษย์คนนึงจะทำได้ยังไงล่ะแล้วคากามิเนี่ยเขาก็ได้แต่ยืนอึ้งแล้วก็งงกับมันว่ามันโม้อะไรของมัน4วิแล้วยังโม้ได้อีกหรือหลังจากนั้นมิโดริมะแม่งก็ยกบอลขึ้นมาเลยแล้วคากามิที่รู้สึกว่าตอนนั้นเขาจะถึงขีดจำกัดในการกระโดดแล้วแต่ว่าขีดจำกัดอะไรเนี่ยเขาก้าวข้ามมันไปได้แล้วว่ะเขาก็เลยลอยตัวขึ้นไปราวกับเปรตแม่งเลยวูดแล้วหลังจากนั้นมิโดริมะก็ตัดภาพมาทีคือไม่ได้กระโดดแต่อย่างใดทำให้คากามิกระโดดเกอร์และเขาก็ยังโม้ต่อฉันเชื่อว่านายจะก้าวข้ามขีดจำกัดได้และก็กระโดดเพราะฉะนั้นฉันเลยยกหลอกนายหลังจากนั้น เวลามันเหลืออยู่ประมาณตั้ง2วิ <laughs> ไอ้เหี้ยคือ4 วินี่มันโม้ได้ขนาดนี้เลยเหรอวะฮิวงะถึงกับต้องแบบอึ้งเลย <laughs> นี่มันบ้าไปแล้วเนี่ยไอ้พวกรุ่นปาฏิหาริย์พวกนี้เนี่ยแถมยังกล้าหลอกอีกนี่เนี่ยเหรอรุ่นแห่งปาฏิหาริย์น่ะหลังจากนั้นฟ้ามันแลบออกมาแล้วเพราะว่าเวลาเนี่ยมันจะหมดแล้วไงพอฟ้าร้องปุ๊บปูปุ๊บปู พอฟ้าร้องปุ๊บปูเท่านั้นแหละมิโดริมะกำลังจะชูตต่อมีมือใครบางคนมาปัดบอลออกไปนั่นคือโคโรโกะเทสยะนั่นเองปัดมาแต่ไกลเลยปูบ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 มี slow ด้วยนะแล้วก็บอกว่าผมเชื่ออยู่แล้วแหละครับว่าคากามิคุงจะกระโดดได้แล้วก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งคือ มิโดริมะคุงจะต้องเอาบอลลงต่ำมาแน่นอนแล้วค่อยชูตใหม่ผมก็เลยมาดักตรงนี้ให้ยังไงล่ะทีมเซรินชนะไปได้ด้วย3แต้มของฮิวงะแล้วก็มีคุโรโกะมา steal บอลทำให้มิโดริมะไม่สามารถชูตได้นี่ไงล่ะพลังแห่งการโม้ก็เลยทำให้มิโดริมะแพ้ไปนี่คือฉากอันน่าประทับใจอย่างหนึ่งในเรื่องคุโรโกะเลยนะ อันดับที่ 9 ก็จะเป็นนี่เลยโค้งสว่างมาแต่ไกลเปิดมาปุ๊บก็บุกด้วย play นี้เลยหลังจากที่ทีมเซรินแพ้โทโอไปรอบแรกรอบ2มาก็มาเจอในวินเทอร์คัพ แล้วหลังจากที่ทีมเซรินได้ปัดบอลมาเล่นกันกับตัวของโทโอแล้วเนี่ย มันก็เล่นกันบุกลุกลับกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านเหลือเกินแต่ว่าหลังจากที่อัลบิเนะซ้ำบอลลงไปแล้วเนี่ยทีมเซรินก็เลยเปิดการบุกรอบใหม่เลยเป็นระลอก2ด้วยทำให้คุโรโกะต้องง้างมือไปเลย อัลบิเนะเนี่ยเขาก็งงมากว่าฟอร์มแบบนั้นมันคืออะไรกันนะนี่ Ignite Pass อย่างนั้นเหรอแต่ว่า Ignite Pass มันใช้กับฉันไม่ได้ผลนะเทสึแล้วคุโรโกะเขาก็บอกว่าไม่ใช่ครับมันคือ Ignite Pass ควงสว่านเอาไปดูซะมือนี่มันมาแต่ไกลมีพลังเต็มที่แล้วก็ชาร์จบอลด้วยความแรงหมุนเป็นเกลียวทำให้อัลมิเนะเนี่ยถึงขั้นต้องแบบตะลึงคุโรโกะส่งขึ้นไปข้างหน้าให้กับคิโยชิแบบเต็มแรง ขนาดว่าอัลมิเนะยื่นมือมาปัดบอลเต็มหน้าแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายก็หยุดไม่ได้แล้วบอลก็ไปถึงมือคิโยชิแล้วก็เล่นเกมบุกไปนี่คือสิ่งที่ทำให้อัลมิเนะเนี่ยถึงกับตะลึงเลยแบบเทสึมึงทำแบบนี้ได้ยังไงกูการมึงไม่ได้ผมนะสัตว์ท่าใหม่ไม่บอกกูแบบเนี้ย โอเคอันดับ8ดีกว่าสำหรับคิเซะปะทะกับอัลมิเนะนั่นเองนะครับก็จะเป็นตอนที่โทโอได้เจอกับทีมไคโจในรอบอินเตอร์ไฮมันจะมีจุดเดือดอยู่ตรงที่มันเป็นศึกระหว่างทีมรุ่นปฏิหารรุ่นเก่าพอสองคนนี้ได้มาเจอกันมันจะย้อนไปถึงอดีตหลายครั้งมากสองคนนี้มักจะได้หนึ่งหนึ่งด้วยกันบ่อยๆแล้วก็จะเป็นคิเซะเนี่ยที่แพ้อัลมิเนะแบบทุกครั้งแต่ว่าคิเซะเขาก็ไม่ยอมนะเขาก็พยายามที่จะท้าอัลมิเนะได้หนึ่งหนึ่งอย่างนั้นถึงแม้ว่าเขาจะแพ้อยู่วันยังค่ำก็ตามแต่เขาก็ยังเชื่อนะว่าเขาจะชนะอัลมิเนะได้สักวันหนึ่งแล้วทีนี้ด้วยการที่สองทีมนี้แต่ละอย่างที่ เกิดขึ้นมาอาโอมิเนะมันไล่บล็อกคิเสะทั้งคิเสะไปไล่ตบอาโอมิเนะและแต่ละคนก็แลกบัตรกันไปมาจนสุดท้ายคิเสะก็เริ่มทำการอะไรบางอย่างก็ทำการก๊อปท่าของอาโอมิเนะแม่งเลยถึงแม้มันจะยากแต่ว่าคิเสะก็พยายามทำอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งมาถึงช่วงหนึ่งแล้วกันนั่นคือตอนที่คิเสะได้บอลมาครองแล้วเขาก็นึกถึงคำพูดของคุโรโกะว่าควรรู้ว่าตัวเองเนี่ยควรจะทำอะไรต่างหากนะในสนามน่ะแล้วเขาก็นึกถึงคำพูดของโอมิเนะขึ้นมาในหัวรอบหนึ่งนั่นคือคนที่จะเอาชนะฉันได้มันมีแค่ตัวฉันเองเท่านั้นยังไงล่ะแล้วเขาก็ถือบอลต่ำแม่งเลยถ้านายมาแข่งกับตัวนายจริงๆแล้วก็มันจะเป็นยังไงกันล่ะฮะอาโอมิเนะจิหลังจากนั้นเขาก็ทำตาให้มันเล็กลงแล้วก็เคาะบอลทำท่าเหมือนกับอาโอมิเนะแม่งเลยแล้วก็เคาะมาทีนี่ตื้อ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 เพลงมาบอกเลยว่ามันมันมากนะเหี้ยช็อตนี้ผมโคตรชอบเลยแล้วคิเสะเป็นตัว main ผมเลยด้วย <laughs> หลังจากนั้นคิเสะเลี้ยงผ่านหน้าโอมิเนะได้แล้วนะครับแล้วพอวิ่งตามมาบล็อกเนี่ยก็โดนฟาวไงแล้วหลังจากนั้นคิเสะก็ทำท่าเดียวกันกับที่อาโอมิเนะทำใส่คากามิในรอบก่อนนั่นคือโยนบอลจากด้านหลังให้มันย้อยลงห่วงไปแม่งเลยนี่คือท่าไม้ตายที่เล่นยากมากในชีวิตจริงแต่ว่าสุดท้ายคิเสะก็สามารถก๊อปได้จนทำให้อาโอมิเนะในตอนนั้นเสียไปถึง4ฟาวเลย นี่คือการ duel กันระหว่าง2คนนี้ที่เป็นรุ่นเก่าแห่งรุ่นปาฏิหาริย์แล้วก็ duel กันมาเรื่อยๆนะครับก็คือดอการ์ดมาทีละใบทีละใบเลยสัตว์
ลิสไม่ใช่ monster แต่เป็นเทพต่างหาก
แต่ผมว่าช็อตนี้มันเป็นช็อตที่หลายๆคนต้องตะลึงอ่ะ ขนาดผมเห็นครั้งแรกผมยังอึ้งเลยแล้วแบบเพลงมันมันมากด้วย อันดับ7ขอบอกก่อนเลยว่าอันนี้คือเป็นท่าไม้ตายที่โหดมากนั่นคือ Meteor Jam แต่ว่า Meteor Jam ที่มันกำเนิดขึ้นมาในตอนแรกเนี่ยมันคือตอนที่โยเซปะทะเซรินก็จะเป็นช็อตสุดท้ายแล้วที่ตัวของมุราสกิบาระกำลังจะ dunk อัดหน้าคากามิแต่ว่า มีตัวของคิโยชิมาช่วยก็ทำให้สามารถต้านทานพลังของมุราสกิบาระไปได้แล้วหลังจากนั้นคากามิเลี้ยงบอลขึ้นมากำลังจะ fast break ไปทำแต้มเพราะว่าตอนนั้นโยเซนนำเซรินอยู่แค่แต้มเดียวหลังจากนั้น <laughs> มุราสกิบาระวิ่งมาอย่างรวดเร็วฟูเฮ้ยแม่งวิ่งมาเต็มหน้าเลยจนทำให้ฮิวงะถึงขั้นต้องบอกว่าเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ย ทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีออร่าแห่งความสีชมพูโผล่มาทำให้ตัวคากามิถึงกับต้องเส้นหมอยตรงตาเนี่ยค่อยๆเลือนหายไปแล้ว <laughs> เพราะว่ามุราสกิบาระเข้าโซนได้ในวินาทีนั้นเฉยเลยแต่ว่าคากามิเขาก็ได้แต่เลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาไปมานะจนแบบเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ส่งกำลังใจให้แล้วตัวของคากามิเขาก็ได้พูดมาอย่างหนึ่งพวกเราจะต้องชนะเอสคือความหวังของทุกคนที่ทีมฝากไว้ให้คิดจะกัดอะไรนั่นมีเท่าไหร่ฉันจะข้ามมาให้ดูเองแล้วก็กระโดดข้ามไปเลยตั้งแต่เส้นเขตโทษทุกคนในสนามงงมากแล้วนะทั้งฮิมุโระนี่ก็คือตัวงงแดกเลยแบบเอ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วมุราสกิบาระที่กระโดดตามมาเนี่ยเขาก็ถึงขั้นต้องตะลึงเพราะว่า คากามิเนี่ยปาบอลอัดหน้าเขาไปเลยใช้ท่า Meteor Jam ที่กำเนิดขึ้นมาใหม่ทำให้โซนของคากามิเนี่ยมันระเบิดออกมาแล้วก็สามารถพลิกแต้มกลับขึ้นมานำได้ยังไงล่ะเซรินนะครับพลิกขึ้นมานำ1แต้มหลังจากที่ dunk เสร็จแล้วเนี่ยเวลายังไม่หมด <laughs> นี่เลยกลายเป็นว่าโยเซนก็เลยโยบอลยาวแม่งเลย ตัวของมุราสกิบาระวิ่งมาจะถึงหน้าห่วงแล้ว แล้วทุกคนก็แบบวิ่งแบบเหนื่อยหอบแฮกๆๆเลยแม่ง แล้วพอด้านมุราสกิบาระกำลังจะขึ้น dunk แล้วแต่ว่าได้แต่ชูมือขึ้นฟ้าแล้วก็หมุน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 เข่าของหมอนั่นรับภาระหนักเกินไปอย่างนั้นเหรอเพราะว่าต้องมาไล่บล็อกแต่ละคนในทีมซิรินแล้วมุราสกิบาระก็ต้องแบบบอกเลยแต่ว่าชูให้ลงแล้วก็มันก็ได้แต้มแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องชูดแล้วแต่ว่าก็จะมีใครบางคนเนี่ยโม้ตามมาข้างหลังแล้วก็บอกว่าเพราะฉะนั้นอ่ะมันต้องจบแค่นี้แหละเรียบร้อยคุโรโกะตามมาบล็อกด้านหลังนี่เลยครับ Meteor Jam แถมด้วยบล็อกเป็นหนึ่งดอกปิดเกมไปสำหรับตัวของคุโรโกะเทสึยะอีกแล้วเอาจริงผมบอกเลยนะว่า ฉากนี้ผมดูซ้ำหลายรอบมากมาเป็นฉากที่แบบผู้เล่นตัวเล็กอ่ะมาไล่บล็อกคนตัวใหญ่อ่ะถึงแม้ว่าคนตัวใหญ่จะกระโดดไม่ได้แต่ว่ามันก็ไม่มีความที่ยอมแพ้เลยสำหรับตัวคุโรโกะ อันดับที่ 6 ดีกว่านะครับก็คือนี้เลยทีมเซรินปะทะกับชูโตคุรอบแรกอีกแล้วโอ้โหมันติด2อันดับเลยเนี่ยแต่นี่เป็นอันดับ 6 เหตุการณ์ในตอนนั้นที่เกิดขึ้นคือทีมเซรินเริ่มปัดบอลกับชูโตคุแล้วทีนี้ก็จะมีการเล่นสวนไปสวนมาแต่ละคนก็ต่างทำแต้มไม่ได้แต่ว่าหลังจากที่ตัวของเซรินได้เสีย turnover แล้วทีนี้ทาโกะเขาก็เลี้ยงบอลมามีคนมาปิดตรงหน้าเขาก็ส่งบอลเด้งพื้นให้กับมิโดริมะที่อยู่ด้านหลังไปมิโดริมะทำการยิง3แต้มแบบองศาสูงเลย high projectile ทีย้อยขึ้นมาฟูด พอย้อยขึ้นมาฟูดเสร็จปุ๊บเนี่ยคุโรโกะก็วิ่งตามกลับมาที่ใต้แป้นตัวเองแล้วก็บอกว่ารีบๆขึ้นไปเร็วเดี๋ยวกูส่งให้ แล้วคากามิก็ได้แต่ยืนงงเอ้ยอะไรอ่ะบอกกูแบบนี้หมายความว่ายังไง หลังจากนั้นบอลลงห่วงย้อยลงมาปุ๊บเรียบร้อยคุโรโกะก็โอเครู้ดีว่ามิโดริมะนี่เขาสามารถยิงไกลได้แถมมิโดริมะเนี่ยก็เดินกลับมาป้องกันตั้งแต่ก่อนที่ลูกจะลงห่วงอีกด้วย <laughs> ถึงแม้ว่าจะกลับลงมาป้องกันได้ทันเวลาแค่ไหนแต่ว่าคุโรโกะเขามาจับบอลส่งเข้าหลังเส้นเองหลังจากนั้นเขาก็ทำการหมุนตัวเป็นไซโคลนเลย ฟูพายุหมุนมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมิโดริมะหันหน้ามาปุ๊บคุโรโกะปาบอลไปเลยฟูนี่ไงปาสวนกลับเร็วเกือบโดนหน้าไอแว่นจนสุดท้ายคากามิก็ไปรับบอลจากคุโรโกะทำให้มิโดริมะต้องเอ่ยเลย อะไรกันทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะคุโรโกะแล้วคากามิก็ดังเอา2แต้มมานี่ไงล่ะยิง3มาปาสวนกลับเร็วเลยนะครับก็เป็นคุโรโกะที่ บอกว่าเฮ้อ ถ้าปล่อยให้โดนเล่นงานเร็วขนาดนี้แล้วก็แย่เลยสิเพราะว่าถ้ากูไม่รีบสวนกลับเนี่ยเดี๋ยวมึงก็จะได้แต้มเบรกไงไอ้แว่น <laughs> ไอ้เหี้ยคุโรโกะเกลียดหน้ามิโดริมะแล้วกู อันดับที่5นะครับก็จะเป็นอันนี้เลยคิเซะเจอกับเซรินรอบ2บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยคิเซะก๊อปโหดมากก๊อปโหดเหมือนโกรธใครมาหลังจากที่คิเซะนี่ช่วงแรกๆเขาเล่นดีมากนะเขาก๊อปท่าของทุกคนได้หมดเลยไม่ว่าใครจะมาเล่นกับคิเซะคือผ่านเขาไม่ได้สักคน แต่ว่าการใช้ Perfect Copy ขนาดนั้นมันก็มีภาระที่ค่อนข้างหนักอยู่นั่นคือการจำกัดการใช้ได้แค่ 5 นาทีเท่านั้นเองสำหรับ Perfect Copy ก็เลยกลายเป็นว่าโค้ชของไคโจก็เลยจับคิเสะนั่งดองยาวเหมือนจามอแลนที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน <laughs> เฮียโดนนั่งยาวเลยเมฟิสทีมเกือบแตกกันเนี่ยเฮียแต่ว่าทีมตอนนั้นอ่ะมันเริ่มชิบหายของจริงแล้วนั่นคือเซรินสามารถนำได้เกือบ 20 แต้มนะจำถ้าตัวเลขผิดอะไรขออภัยด้วยคิเสะเนี่ยเขาได้แต่ร้อนรน ทำยังไงดีทำไงดีแม่งเอ้ยทีมกูโดนนำถึงขนาดนี้กูก็ลงเล่นไม่ได้แต่ว่าโค้ชของเขาเนี่ยก็ร้อนไม่แพ้กันเลยซึ่งโค้ชเขาก็ทนไม่ไหวแล้วเขาก็เลยส่งคิเสะลงมาเอาละคิเสะลงไปซะ แล้วคิเสะเขาก็เดินมาพร้อมกับคุโรโกะที่ลงสนามมาพร้อมกันแล้วคากามิก็เข้าไปทักไปผมแย่ผมแย่ใส่คิเสะแล้วแต่ว่าคิเสะเนี่ยไม่เล่นด้วยว่ะดูหน้าดิเนี่ยหน้าตาด้วยแบบโห เอามาหิตมาก <laughs> แล้วหลังจากที่ไคโจได้บุกปุ๊บคิเสะได้บอลมาเลี้ยงคากามิที่มาปิดตรงหน้าคิเสะเขาก็ได้แต่ก้ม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 แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับมีพลังของรูปปาฏิหาริย์เนี่ยเข้ามาในหน้าเขาเต็มไปหมดเลยจนทำให้คากามิที่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยจู่ๆก็ลงไปนอนกองกับพื้นอ้าวไอ้เหี้ยกูโดน ankle break ได้ไงวะนี่มันอากาชิมาแล้วเหรอแล้วคิเสะเนี่ยก็ทำแต้มใส่หน้าคิโยชิไปด้วย หลังจากนั้นตัวของคุโรโกะได้ใช้ Cyclone Pass ส่งยาวให้กับคากามิคิเสะเนี่ยก็มาตามบล็อกยันหน้าเลย ทีมไคโจทำการได้สวนกลับจนคุโรโกะถึงขั้นต้องแบบว่างงเลยโอ้แล้วคิเสะก็ได้ใช้ท่า Ignite Pass โค้งสว่านที่คุโรโกะเคยใช้กับเออร์มินิมาตอนแรกเรียบร้อยไปเลย แม่งมาเลยผมแล้วบอกเลยว่าท่ามันเท่มากนะแอนิเมชันท่านี้ผมโคตรชอบมันเลยไอ้ Ignite Pass โค้งสว่านเนี่ยทั้งสองรูปแบบเลยคิเสะส่งยาวให้กับเพื่อนร่วมทีมจนเพื่อนร่วมทีมสามารถทำแต้มเร็วได้นะครับแล้วตัวของคิเสะเขาก็ได้แต่มีพลังออร่าขึ้นมาอยู่รอบตัวดูดิเนี่ยเห็นไหมแม่งมาออร่าเขียวแดงม่วงอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วทำให้ตัวของนิโกะเขาก็ต้องเอ่ยปากเลยว่าแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่5นาทีแล้วนะอาจจะอยู่ได้ถึงจบเกมเลยก็ได้ชิบหายแล้วทีมเราเอาไงดี <laughs> อันดับที่4ดีกว่านะผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นช็อตที่หลายๆคนอาจจะนึกถึงอยู่พอดีนั่นคือ คากามิ กับอามิเนะที่ปะทะกันในโซนรอบ2นะครับก็ตอนที่เหมือนว่าอามิเนะเนี่ยจะเข้าโซนได้แล้วใช่ไหมทีนี้เขาอามิเนะเนี่ยทำแต้มรัวมากยิงยังไงก็ลงจนคากามิก็ต้องแบบว่าจะไอ้นี่ละนึกถึงขึ้นมาอย่างหนึ่งนั่นคือพลังแห่งมิตรภาพถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมกูร้องไห้เนี่ยแล้วกูจะมีประโยชน์อะไรเขาก็บอกว่าไม่อยากแพ้อีกแล้วถ้าไม่ชนะตอนนี้จะชนะเมื่อไหร่แล้วเขาก็เอามือไป steal บอลจากอามิเนะมาได้พร้อมกับมีเป็นเหมือนประกาย แฟลชขึ้นมาเต็มตาของคากามิเลย หลังจากนั้นมันก็จะตัดจบไปในตอนที่ 42 <laughs> แล้วตอนที่ 43 ก็จะโผล่มาหลังจากนั้นเปิดมาด้วยการที่คากามิเลี้ยงเลยปูบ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 แล้วก็มี slow แป๊บหนึ่ง ดแล้วก็แม่งมาเป็นกัน2คนน่ะเลี้ยงเล่นกันอยู่2คนน่ะฟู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 แม่งเลี้ยงเข้าไปเข้ามาแม่งเลี้ยงเข้าไปข้างในเลี้ยงไปไม่ได้หยุดออกมาใหม่แล้วก็เลี้ยงเข้าไปใหม่ปุ๊บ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 ดูดิแม่งวิ่งกันไปวิ่งกันมาเห็นไหมหลังจากนั้นคากามิจะดังแล้วแต่ว่าเอาวันนี้เนี่ยปัดบอลออกไปได้หลังจากนั้นก็เล่นสวนกลับกันแล้วแม่งก็เล่นกันอยู่2คนไหน <laughs> แล้วเวลาตอนนั้นอ่ะเหลืออยู่แค่1นาทีอ่ะ1นาทีคือแม่เล่นกันอยู่2คนน่ะแล้ว2คนไม่พอนะ1นาทีคือ1 EP ของในตอนนั้น <laughs> เยอะนาทีเยอะค้างขนาดนี้แม่งแต่มันยาวนานอย่างนี้ว่า1นาทีในโลกอนิเมะเนี่ย <laughs> แต่ว่าฉากที่มันเจอกันเนี่ยมัน moment มา epic จริงผมบอกเลยนะครับเอามิเนะกับคากามิที่เข้าโซนด้วยกันทั้งคู่ที่มาปะทะกัน อันที่3นี่มันจะมาแนวแบบเบียวๆหน่อยนะนั่นคือผมคนนี้คือประกาศิษย์นะครับก็จะเป็นวลีติดตัวของอากาชิแต่ว่าฉากที่ผมชอบมากที่สุดนั่นคือหลังจากที่ราคุซันเจอท่าใหม่มิโดริมะเข้าไป <laughs> ไอ้ท่ายากนั่นแหละไอ้ท่าที่ทาคาโอะส่งให้กับมิโดริมะแล้วมิโดริมะก็รับบอลกลางอากาศชุดเร็วเลยทำให้ชูโตคุไล่มาด้วย3แต้มแบบรัวๆหลังจากนั้น อากาชิเขาก็ เริ่มมีแผนอย่างนี้ขึ้นมานั่นคือการยิงบอลลงห่วงตัวเองแม่งเลยแล้วก็บอกลูกทีมตัวเองทำไมถึงออมมือให้ล่ะฮะถ้าฉันจะคว้าลูกตา2ลูกให้กับพวกนายเนี่ยพวกนายจะยอมชนะพวกฉันไหม แล้วทีมราคุซันตอนนั้นนี่คือโอ้โหสีหน้าสีตามันจริงจังมากจริงจังที่สุด เพราะว่าเขาไม่อยากให้อากาชิควักลูกตาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสยองเกินไปหลังจากนั้นตัดมาอีกนิดนึงนั่นคืออากาชิได้ประกาศเลยว่าท่านั้นน่ะมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วแหละเพราะว่ามิโดริมะเนี่ยจะไม่ได้บอลอีกแล้วโอ้โห ประกาศปราชัยแบบนี้เลย หลังจากนั้นมิโดริมะก็ไม่เชื่อเหมือนกันไม่ไหวหรอกอากาชิอ่ะนายหยุดพวกเราไม่ได้หรอกนะแต่ว่า อากาชิเขาก็วางแผนมาแล้วไงนั่นคือการที่ให้ double team ทาคาโอะแม่งเลยหลังจากนั้นทาคาโอะเขาก็ไม่สนใจเพราะว่าแค่ไอ้สองกระจอกตัวพวกเนี้ยมันไม่สามารถหยุดกูได้หรอกเขาก็ทำการฝ่าออกมาแล้วทีนี้จะมีมิโดริมะที่กระโดดลอยขึ้นมากลางอากาศรอแล้วทาคาโอะส่งบอลถึงมือมิโดริมะในตอนที่บอลกำลังถึงเนี่ยแต่ว่ายังก่อน <laughs> มันมีมือใครบางคนที่มาปิดอยู่ตรงหน้าเลยนั่นคือมือของอากาชิแล้วดูหน้าเลยมาเป็นหน้าอย่างนี้เลยเห็นไหม <laughs> ทำให้ทั้งทีมชูโตคุเนี่ยงงแดกเลยแบบบอกว่าไปเลยฝากเรียบร้อยไม่ต้องไปอากาชิมาอยู่ตรงหน้าแล้วก็บอกว่าก็บอกไปแล้วนี่ว่าผมคนนี้คือประกาศิษย์อ่ะแล้วก็เลี้ยงบอลขึ้นไปทำแต้มสวนกลับเร็วได้2แต้มมาอย่างไวหลังจากนั้นอากาชิก็โม้ให้เราฟังว่าเขาหยุดแผนนี้ได้ด้วยการที่ทำให้ทาคาโอะเนี่ยมีระยะส่งถึงมือมิโดริมะได้แคบลงยังไงล่ะ มันก็เลยทำให้ตัวของ ชูโตคุไอตอนนั้นน่ะแพ้แบบระนาว <laughs> ไอ้แย่อาคาชิคือแม่งวางแผนมาอย่างดีผมคนนี้คือประกาศิษย์หยุดท่ามิเดริมะท่ายากได้ด้วยเป็นไง อันดับที่ 2 ก็คือพลิกเกมด้วยเวลาเพียงแค่ 0.4 วิโอ้โห my god นี่มันอะไรกันเวลาแบบนี้มันจะพลิกเกมได้ยังไงนี่เดี๋ยวพามาให้ดูตอนที่ราคุซันเจอกับเซดินนะครับในช่วงสุดท้ายของเกมแล้วหลังจากที่ฮิวงะยิง 3 แต้มลงไปและได้ฟาวลงจากเลโอทีนี้เซดินตามอยู่แค่ 1 แต้มเพราะว่าตอนนั้นน่ะถ้ายิงลูกโทษลงอีกลูกหนึ่งก็จะเสมอไงแต่ว่าเซดินไม่ต้องการเสมอเพราะว่าถ้าเสมอไปเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาชนะราคุซันแล้วเราก็จะไม่ได้แชมป์อย่างแน่นอนทั้งทีมก็เลยสั่งให้ฮิวงะเนี่ยยิง 3 แต้มไม่ลงแม่งเลยหลังจากนั้นก็จะมีการคุยเจรจากับคิโยชินิดนึงว่าคิโยชิเป็นนายไม่ต้องกระโดดหรอกนะเพราะว่านายนะเก็บแรงเข่าไว้เถอะถ้านายกระโดดเนี่ยเดี๋ยวอาการเข่ามันจะกำเริบแต่ว่าคิโยชิเขาก็ไม่สนใจเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นหน้าที่ของฉันฉันจะต้องกระโดดนี่มันเกมสุดท้ายของเราแล้วนะตัวของฮิวงะทำการชูลูกโทษไปแต่ว่าตั้งใจอยู่แล้วแหละว่าไม่ให้ลงคิโยชิเห็นแบบนั้นปุ๊บ rebound มาอย่างเร็วเลย rebound ไวส์คอเข้ามาจับตะปบเต็มมือแล้วหลังจากนั้นเวลาก็เหลืออยู่แค่ประมาณ1กว่าวิ <laughs> แล้วเวลาเดินเร็วมากหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการคิดอยู่ในใจตัวของคุโรโกะเขาก็หายไปจากสายตาของมายุซุมิแล้วก็วิ่งไปรับบอลจากคิโยชิมาก็เลยตั้งท่าชูเรียบร้อยแล้ว แต่ละคนนี่คืออ้าปากหวอเต็มเลยฮะอะไรกันนี่เขาไม่ยอมมาชูดลูกเลยเนี่ยเพราะว่าจะเก็บลูกไว้ชูดในตอนสุดท้ายอย่างนั้นหรือ เวลาเหลือไม่ถึงวีแล้ว มันจบแล้วล่ะคุโรโกะเยอะแต่ว่าคุโรโกะเนี่ยเขาก็มองมาแป๊บนึงโอเคยังไม่หมดสินะเขาก็ได้โม้กลับไปหาอากาชินิดนึงว่าไม่หรอกครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นเงาไงล่ะ <laughs> ยังก่อนนะอากาชิคุงแล้วหลังจากนั้นคุโรโกะก็ส่งบอลขึ้นไปที่หน้าปากห่วงแล้วทีนี้ก็จะมีมือใครกระโดดเข้ามาก็ไม่รู้ซึ่งก็คือไอคนนี้อีกแล้วย่า เนี่ยแหละตัวจริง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  <laughs> เมื่อกี้เงาว้า ตัวจริงตัวจริงตัวจริงว้า ว้าโอ้ทำไมมันไกลจังถึงแล้ว <laughs> เวลาเหลืออยู่แค่ 0.4 วิจริงๆนะแล้วพอจะมือจะถึงห่วงเนี่ยแม่งกลายเป็นว่าฉากนี้แม่งโคตรตลกเลยจริงๆนะครับแต่ว่ามันเป็นฉากที่น่าประทับใจมากนะถ้าแบบไม่เอาบทภาคอันนั้นมาเดี๋ยวใครอยากเห็นเนี่ยผมแปะไว้ให้ก็แล้วกันนะบทภาคอันนั้นอ่ะเอาจริงเป็นฉากที่น่าประทับใจอย่างหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็นโมเมนต์สุดท้ายแล้วที่ตัวของเซรินมีโอกาสจะชนะได้และแม่งก็ชนะจริงๆ
ทำไมมันไกลจังถึงแล้ว
อันดับที่1นี่หลายๆคนจะนึกถึงไหมเนี่ยเพราะว่าผมยังไม่ได้พูดออกมาเลยฉากนี้นั่นเองนะครับเปิดมาก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรที่คากามิสามารถเข้า Direct Drive Zone ได้นั่นเองหลังจากที่ทีมนักคุซันเนี่ยเข้าโซนทั้งทีมกลายเป็นว่าชิบหายละไซรินชิบหายของจริง แต่ว่า ก็จะมีเพื่อนของคุโรโกะเนี่ยเข้ามาเชียร์คือตะโกนมาตะไกลเลยแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นเซรินเนี่ยกำลังจะหมดแรงแล้วหมดแรงหมดใจแล้วแต่เพื่อนเขามาเชียร์เลยทำให้ทุกคนในสนามแห่เชียร์ทีมเซรินแบบยก stadium อ่ะยกสนามไปแล้วกันหลังจากนั้นราคุซันก็ได้บุกใส่หน้าเซรินแต่ว่าด้วยเกมรับของเซรินเนี่ยเขาก็สามารถป้องกันการบุกของราคุซันได้นะครับทุกคนเนี่ยเล่นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหมดแล้ว ฮึฮึฮ่าหลังจากนั้นเนี่ยอาคาชิเขาก็บอกว่าเล่นประสานกับคากามิอย่างนั้นเหรอแล้วทุกคนก็วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ฟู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 ใช่แล้วล่ะจะไม่ได้สู้ตามลำพังแล้วทีนี้ก็จะมีประตูโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีทุกคนเข้าไปในประตูหมดเลยฟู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 แม่งมาเลยประตูเปิดปุ๊บแต่ว่าฉันสู้ไปพร้อมกับทุกคนยังไงล่ะเสียงแม่งมาเลยแล้วประตูเปิด พอเอามิเนะมาอธิบายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีฉากที่คุโรโกะเปิดประตูต้อนรับคากามิเข้ามาแล้วก็บอกว่ามามึงเข้ามามึงมาอยู่ในประตูได้แล้วหลังจากนั้นก็จะมีฉากที่เปลี่ยนไปนั่นคือคากามิเลี้ยงอยู่ในเสมือนอยู่ในอวกาศส่งบอลให้กับคุโรโกะฟูฟูปึ้งเนี่ยเด้งบอลลงพื้นแล้วคุโรโกะก็ปัดบอลมาอีกทีนึงกลายเป็นว่าสามารถฝ่าตัวของอากาชิเข้าไปวงในได้แล้วหลังจากนั้นก็ส่งบอลให้กับคิโยชิแล้วก็หมุนตัวขึ้นไป alley-oop จากอากาศหลบ2ตัวของราคุซันไปได้แล้วก็โอ้ย เลิกแฟนยัง <laughs> โอเคจบแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับฉาก Direct Dive Zone ผมบอกแล้วอันนี้เป็นฉากที่แค่ฉาก CG อะไรแม่งก็เท่นะ แถมถ้าเป็นภาคญี่ปุ่นเนี่ยลองไปดูนะผมบอกเลยว่าแม่งมันมากการที่แบบคากามิพูดว่ามินาโตทาตาคารุนดาแต่ว่าภาคไทยก็ไม่แพ้กันนะผมว่ามันก็สนุกเหมือนกัน ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับ10 อันดับฉากอันน่าประทับใจในเรื่อง Kuroko no Basket นั่นเองใครที่มีฉากไหนที่อยากจะ มาพูดคุยกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับหรืออยากให้มี part 2เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะมีเยอะเลยแหละใครที่อยากให้เกิดขึ้นก็คอมเมนต์มานะครับสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรจะฝากละกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจกดติดตามกด follow ในทุกๆช่องทางเอาไว้ให้ด้วยก็แล้วกันคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีทุกคนไม่ต้องวูฮู้แล้วไอ้สัตว์